สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับดิฉันตรีณปางมณีชาตรีนะคะวันนี้มาพบกันในช่วงเวลาของรายการพิเศษค่ะกฏกติกาการเลือกตั้งนั่นเองนะคะก่อนที่จะไปถึงวันที่3กรกฎาคมก็อยากที่จะให้ประชาชนคนไทยได้เข้าใจกันถึงกฎกติกาในการเลือกตั้งครั้งนี้ว่ามีอะไรไปบ้างนะคะและแน่นอนบุคคลที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะท่านเป็นอดีตสมาชิกสภา ร่างรัฐธรรมนูญปี 2540 ค่ะอาจารย์ kaninboonsuwan ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตรีนปางครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ก็ตอกย้ำกันนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่ ต้องการจะได้เอกสารข้อมูลในเรื่องนี้นะคะก็จะมี อยู่2เรื่องก็คือบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญว่าด้วยสภาผู้แทนราษฎรการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกระบวนการทางการเมืองที่เกี่ยวข้องนะอันนี้เป็นการรวบรวมโดยอาจารย์ kaninboonsuwan นั่นเองนะคะแล้วก็อีกเนื้อหาหนึ่งค่ะเป็นบทกำหนดโทษตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช 2550 นะคะรวมไปถึงบทกำหนดโทษตามมาตรา 82 มาตรา 94 และมาตรา 98 นะคะของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2550 ค่ะเป็นการรวบรวมโดยอาจารย์บุญสุวรรณนะคะใครที่ต้องการอยากจะได้ข้อมูลเหล่านี้ก็เข้าไปได้ค่ะที่เว็บไซต์ของอาจารย์นะคะ www.khaninboonsuwan.com นั่นเองรวมไปถึงการเข้าไปดูย้อนหลังสำหรับรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ด้วยนะคะอาจารย์ก็บอกว่าสามารถติดตามได้อย่างเต็มที่ก็เข้าไปในเว็บไซต์ง่ายๆเลยทีเดียว
ครับ
วันนี้ก็ มาต่อกันด้วยเรื่องของบทลงโทษนะคะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยกันไปถึงบทลงโทษที่ 1 ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาปี 2550 นะคะบทลงโทษแรกที่พูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทรวมถึงศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 10 ปีอันนั้นเป็นมาตรา 137 มาตรา 139 มาตรา 148 วรรค 1 และมาตรา 151 นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้คุยกันไปอาจารย์บอกว่าเป็นบทลงโทษทั้งตัวบุคคลแล้วก็ตัวองค์กรสถาบันด้วย
ครับ ครับมันก็มี8รายการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่อยู่ในข่ายที่จะต้องถูกลงโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีแล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งถึง10กำหนด10ปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วันนี้จะพูดกันต่อ
ค่ะอันนี้เป็นบทลงโทษที่2 ในกลุ่มที่2 นะคะ
ครับ ครับ ในกลุ่มที่ 2ครับกลุ่มที่2
ค่ะกลุ่มที่2นี้นะคะโทษจำคุกตั้งแต่ไม่เกิน2ปีถึงไม่เกิน10ปีนะคะปรับตั้งแต่ไม่เกิน 40,000 บาทถึงไม่เกิน 200,000 บาทรวมถึงศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด5ปีถึง20ปีและให้นำไปเป็นเหตุในการยุบพรรคตามมาตรา140อันนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ข้อแรกเลยนะคะอาจารย์ ก็มาที่ข้อแรกก็บอกว่าผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าผู้สมัครผู้ใดกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปี
ครับ
หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทและให้ศาลเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกำหนด5ปีอันนี้เป็นมาตรา140วรรคหนึ่ง
ครับข้อแรก
ค่ะ ค่ะ
คือผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จ
ค่ะ
คือจะเป็นการใส่ร้ายหรือพูดเท็จหรือว่าเสกสรรปั้นแต่งข้อมูลอะไรซึ่งมันเป็นเท็จเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ร้ายผู้สมัครรับเลือกตั้ง
หรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งค่ะ
นะฮะ ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้ง พรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยนะครับได้กระทำการอันฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งนี่นะครับเป็นต้นว่าบอกว่าเนี่ยคู่แข่งของเขาเนี่ยไปแจกเงิน
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ไป กระทำผิดกฎหมายฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี่นะครับในหลายๆประการที่เขาได้กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับคือไปใส่ร้ายเขาพูดในความเท็จ
ค่ะ อืม
นะครับถ้าจับได้นะก็ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน2ปี
อืม
หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด5ปี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะส่วนข้อที่2นะคะผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จตามมาตรา140วรรคหนึ่งเพื่อกลั่นแกล้งให้ผู้สมัครนั้นถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหรือเพื่อไม่ให้มีการประกาศผลการเลือกตั้งอันนี้ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่5ปีถึง10ปีและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 200,000 บาทรวมถึงศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกำหนด10ปีมาตรา140วรรค2
ครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะคือถ้าการใส่ร้ายว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับกระทำการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบการเลือกตั้งเป็นต้นว่าไปแจกเงินไปซื้อเสียง
ค่ะ
หรือไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะครับ
อืม
แล้วก็ มีเจตนาเพื่อที่จะกลั่นแกล้ง ให้ผู้สมัครนั้นนะครับได้ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งคือพูดง่ายๆว่ากลั่นแกล้งเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้ใบแดง นะจงใจเจตนาอย่างนั้นนะอันนี้โทษหนักขึ้น
อืม ค่ะ อืม
คือต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่5ปีถึง10ปี
อืม
นะครับแล้วก็ปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 200,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด10ปี
อืม
ก็โทษมันรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ
ค่ะ
คือทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นเจตนาที่จะกลั่นแกล้งแล้วก็กลั่นแกล้งฝ่ายตรงข้ามว่าต้องการให้เขาเนี่ยถูกให้กกต.ให้ใบแดงอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นการกลั่นแกล้งโดยการใส่ร้าย
อืม ค่ะ อืม
ด้วยข้อความมันเป็นเท็จนะครับเขาไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่าไปกลั่นแกล้งหรือว่าไปแต่งเรื่องเป็นต้นว่าไป
ค่ะ
เอาบัตรเลือกตั้งของคู่แข่งเนี่ยนะครับไปคลิปใส่กับบัตรธนบัตรเนี่ยนะครับ
อืม อ่า ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเอาให้คนไปแจกไงแล้วก็บอกว่าเนี่ยเบอร์นั้นเบอร์นี้ให้มาแจก
อืมอืม
อย่างเงี้ยนะเท่ากับเป็นการกลั่นแกล้งเขาเนี่ยโดยเจตนาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยถูกใบแดงจากกกต.อันนี้โทษแรง
อืม ก็คือถ้าสืบความแล้วตัวบุคคลที่ลงไปแจกเงินเนี่ยปรากฏว่าเป็นอีกพร
อีกพรรคหนึ่ง
รคการเมืองหนึ่งเนี่ยส่งเข้ามาแทรกแซงก็ถือว่าผิด
จะเป็นใครก็ได้ใครก็แล้วแต่ใครก็แล้วแต่อาจจะไม่ได้เป็นพรรคการเมืองอาจเป็นผู้ใดก็แล้วแต่เขาใช้คำว่าผู้ใด
ที่ ค่ะ
ผู้ใดอาจจะเป็นผู้สมัครหรือจะอาจจะเป็นหัวคะแนนหรืออาจจะเป็นใครก็ไม่รู้นะครับที่เขาทำอย่างนั้นเพื่อเจตนาเพื่อที่จะกลั่นแกล้งแล้วก็ใส่ร้าย
ค่ะ ค่ะ เพื่อหวังผลให้พรรคนี้เนี่ยต้องทำผิดกฎต้องได้ใบแดงอันนี้ถือว่าผิด
ต้องได้ใบแดง ต้องได้ใบแดง นะครับ
ค่ะนั่นเป็นข้อ2นะคะส่วนข้อ3ค่ะ กระทำการอันเป็นเท็จตามมาตรา 140 วรรค 1 และเป็นการแจ้งหรือให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง อันนี้ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 7 ปีถึง 10 ปีนะคะ ปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 40,000 บาท หรือถึง 200,000 บาทนะคะ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกำหนด 20 ปีมาตรา
ครับ
140 วรรค 3ต่างกันยังไงคะ
อันนี้ก็แรงขึ้
ค่ะ
นเพราะว่าการใส่ร้ายด้วยข้อความมันเป็นเท็จนะครับแล้วก็มีเจตนากลั่นแกล้ง
อืม
ให้ผู้สมัครคู่แข่ง
ค่ะ
นะครับได้รับใบแดงหรือมีเจตนาที่จะไม่ให้มีการประกาศผลเลือกตั้งรู้ว่าฝ่ายเราเนี่ยแพ้เลือกตั้งแน่ๆนะฮะก็ไม่อยากที่จะให้มีการประกาศผลเลือกตั้งเดี๋ยวกลัวฝ่ายตรงข้ามจะชนะคู่แข่งของเราจะชนะเนี่ยนะครับ
อืมอื ม ค่ะ อืม
ก็เป็นการปั้นเรื่องขึ้นมานะไปใส่ร้ายแล้วการใส่ร้ายที่ว่าเนี่ย ไปแจ้งกับคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วย
อืม
นะไปแจ้งกับคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าเนี่ยผู้สมัครรับเลือกตั้งฝ่ายตรงข้ามคู่แข่งนะครับได้ไปแจกเงินซื้อเสียงนะฮะ
อืม
ได้ไป ทำอะไรที่มันฝ่าฝืน ระเบียบของกกต.ประกาศของกกต.นะซึ่งมันจะมีโทษที่ทำให้ผู้สมัครคู่แข่งของเราเนี่ยได้รับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใบแดง
ค่ะ
หรือไม่ก็ไม่ยอมให้กับประกาศผลนะครับแล้วเป็นการไปแจ้งต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งอันนี้โทษหนักขึ้นนะโทษหนักขึ้นก็คือจำคุกตั้งแต่7ปีถึง10ปี
อืม อืม ค่ะ
ปรับตั้งแต่ 140,000 บาทถึง 200,000 บาท
40,000 บาท ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด20ปี
โอ้อันนี้นานมาก
บางทีนะกว่าจะครบก็พอดีอาจจะตายซะก่อนก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็เป็นโทษที่ต้องระวังนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
อย่าไปกลั่นแกล้งเขาแล้วก็อย่าไปใส่ร้ายป้ายสีเขาโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยไปแจ้งกรรมการการเลือกตั้งเพราะอะไรก็จะแจ้งกกต.ใช่ไหมครับเพราะกกต.เนี่ยก็จะเปิดสายด่วน
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับไอ้แจ้งเข้าไปเนี่ยแจ้งกกต.แจ้งได้นะถ้ามันมีหลักฐานที่มันเป็นความจริงนะครับแต่ถ้าเป็นการแจ้งเพื่อที่จะ กล่าวร้ายหรือเป็นเท็จใช้ข้อความมันเป็นเท็จโดยมีเจตนาเพื่อที่จะกลั่นแกล้งให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งคู่แข่งของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้รับใบแดงหรืออาจจะโยงไปถึงเรื่องของการยุบพรรคด้วยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนี้นะครับโทษมันหนักแน่นอน
อืม อื ม อืมค่ะ
นะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกกับทุกฝ่ายเลยนะคะแม้กระทั่งฝ่ายที่กำลังเชียร์พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแล้วหวังดี
ทุกฝ่ายครับ
อยากที่จะช่วยพรรคการเมืองนี้ก็เลยไปใส่ร้ายพรรคการเมืองตรงกันข้ามอันนี้เนี่ยจะเป็นผลเสียต่อพรรคที่เราเชียร์อยู่
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
คือกฎหมายเนี่ยเขากำหนดว่าห้ามไม่ให้มีการกระทำที่มันผิดกฎหมายเนี่ยทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็แล้วแต่
อืมค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือถ้ามีเจตนา
อืม
เพื่อที่จะกลั่นแกล้งเนี่ยเลวร้ายมากนะฮะถือว่ามีการเพราะว่าโทษเนี่ยโทษของการแจกเงินซื้อเสียงนะฮะโทษของการ
อืม
ปฏิบัติที่มันฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับที่เราพูดกันไปคราวที่แล้วนะครับโทษมันหนัก
ค่ะ
นะฮะโทษมันหนักเพราะว่าจำคุกถึง1ปีถึง10ปีแล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดตั้ง10ปีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีเจตนาอย่างนั้นแล้วก็เป็นการกลั่นแกล้งแล้วก็ไปแจ้งต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะครับก็อยู่ในข่ายที่จะต้องได้รับโทษตามกฎหมายนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยบางทีอาจจะเกิดกรณีที่ ชาวบ้านชาวช่องบางทีเนี่ยต่างจังหวัดอาจจะไม่รู้เท่าทันอาจจะถูกหลอกใช้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าได้มาทำความเข้าใจในเรื่องของบทลงโทษดังกล่าวนี้ก็จะได้คิดกันเยอะๆนิดหนึ่งหากว่ามีคนมาบอกว่าคุณทำอย่างนี้จะได้ช่วยเหลือพรรคนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะมีอีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับบทลงโทษในข้อที่2ก็คือถ้าการกระทำอันเป็นการกลั่นแกล้งผู้อื่นและเป็นการแจ้งหรือให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งตามมาตรา140วรรค2หรือวรรค3เป็นการกระทำหรือก่อให้ผู้อื่นกระทำนะคะสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจของหัวหน้าพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคการเมืองอันนี้ให้ถือว่าพรรคการเมืองนั้นกระทำการอันอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองอันเป็นเหตุนำไปสู่การยุบพรรคมาตรา140วรรค 4อันนี้หนักนะคะดูแล้ว
ครับ คือเริ่มตั้งแต่ไป ใส่ร้าย
ค่ะ
คู่แข่ง ด้วยข้อความมันเป็นเท็จ ใช่ไหมครับอันที่สองก็คือประการใส่ร้ายเนี่ยนะครับเจตนาเพื่อที่จะกลั่นแกล้งให้คู่แข่งของเราเนี่ยได้รับใบแดง
ค่ะ
นะครับซึ่งมันอาจจะโยงไปถึงเรื่องของการยุบพรรคด้วยนะครับและอันที่3ระดับที่3ก็คือถ้าเป็นการไปใส่ร้ายต่อ นะคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทำเป็นผู้หวังดีนะทำเป็นพลเมืองดีนะครับโทรไปแจ้งหรือว่าเอาหลักฐานไปแจ้งต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับนั่นแหละครับแล้วก็มีเจตนา
ค่ะ
นะฮะที่จะใส่ร้ายเพื่อที่จะให้คู่แข่งได้รับใบแดงในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับโทษมันก็จะหนักขึ้นแล้วการกระทำทั้ง3อย่างเนี่ยทั้ง3ขั้นตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าผลจากการสืบสวนสอบสวนของกกต.นะครับได้ความว่าการกระทำที่ว่านี้นะครับมีกรรมการบริหารพรรค หรือหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ยรู้เห็นเป็นใจหรือว่าสมรู้ร่วมคิดกันนะครับหรือว่ารู้แล้วนี่นะครับก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับให้ถือว่าพรรคการเมืองนั้น
รู้เห็นเป็นใจ อืม
ให้ถือว่าพรรคการเมืองนั้นทั้งพรรคนะครับกระทำการอันเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองตรงนี้แหละครับมันจะนำไปสู่เหตุที่จะนำไปสู่การยุบพรรคการเมือง
ค่ะ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษมันลดหลั่นแล้วก็มันก็จัดระดับลำดับความรุนแรงของมันขึ้นไปตามลำดับ
ค่ะ ค่ะ
ท้ายที่สุดก็คือการยุบพรรค
ค่ะ
ใช่ไหมเมื่อยุบพรรคแล้วเนี่ยมันยังโยงไปถึงเรื่องของการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรค ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโทษตามกฎหมายฉบับนี้ค่อนข้างรุนแรงและโยงไปถึงเรื่องของการยุบพรรคแล้วก็ไปสอดคล้องกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคการเมืองไหนถูกยุบพรรค
อืม อืม
หัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ยนะครับแล้วก็กรรมการบริหารพรรคการเมืองก็จะถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด5ปีไปด้วยนะครับ
กรรมการค่ะ อื มอืมอันนี้รุนแรงถึงขั้นยุบพรรคได้เลย
ยุบพรรคแล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งที่
ค่ะ
มันแรงกว่ายุบพรรคก็คือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรค
ค่ะ อืม
เพราะว่า ผ่านมาหลายหนเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งยุบพรรคแล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคมันเป็นการล้มรัฐบาลเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่องตรงนี้นะมันเป็นช่องในทางหนึ่งมันเป็นช่องที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับกลั่นแกล้งได้ง่ายๆ
อืม
ทีนี้ถ้ากกต.ก็ดีถ้าศาลรัฐธรรมนูญก็ดีนะครับไม่ได้วางตัวเป็นกลางแท้จริงนะครับเอ็นเอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยไอ้กฎหมายฉบับนี้แทนที่มันจะ ทำให้เกิด ไอ้ความยุติธรรม หรือความสุจริตเที่ยงธรรมในการเลือกตั้งมันกลับจะเป็นตรงกันข้าม
อืม
แล้วที่ร้ายที่สุดก็คือมันเมื่อมันโยงไปถึงเรื่องของการยุบพรรคเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรคแล้วเนี่ยมันทำให้กับเป็นการล้มรัฐบาลเลย
อืม
อย่างสองครั้งที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะกำลังจะถามอาจารย์เหมือนกันว่าอย่างกรณีของคุณยงยุติยไพรัชถ้าเราจำกันได้ดีนะคะนั้นก็นำไปสู่การยุบพรรคเหมือนกันอันนั้นเนี่ยถือว่าเข้าข่ายในข้อไหนคะกรณีที่โดนยุบพรรคขณะนั้น
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะก็เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับว่าด้วยการคือการซื้อเสียง
ค่ะ
นะฮะโทษกันให้พูดกันชัดๆเลยคือการซื้อเสียงถูกกล่าวหาว่าซื้อเสียงแล้วทีนี้ก็มีการแจ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนั้นนะทีนี้ไอ้การแจ้งก็แจ้งต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็มีการสอบสวนไปกกต.ก็ปรากฏว่าไปให้ใบแดงคุณยงยุทธนะเมื่อไปให้ใบแดงคุณยงยุทธแล้วก็โยงไปด้วยว่าคุณยงยุทธเป็นกรรมการบริหารพรรคหรือว่ามีกรรมการบริหารพรรคเนี่ยเข้ามามีส่วนรู้เห็นด้วยนะครับอันนั้นก็เลยโยงไปถึงเรื่องของการยุบพรรค
ค่ะ อื ม อืมค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้ ผลที่พรรคพลังประชาชนเนี่ยต้องประสบชะตากรรมโดยการถูกยุบทั้งพรรคนะฮะแล้วก็ถูกล้มรัฐบาลไปด้วย
อืม
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคมีกำหนด5ปีนะครับ
ค่ะ
ผลตรงนั้นเนี่ยนะแสดงว่าเนี่ยมันรุนแรงมาก
อืม
แล้วโทษมันนำไปสู่การยุบพรรคแล้วก็ล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยถือว่ามันรุนแรงมากแต่นี่มองในทางกลับกันขออนุญาตนิดคือถ้ามองในทางกลับกันเนี่ยถ้าคุณยงยุทธเนี่ย
จริงๆแล้วมันค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆแล้วถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายเนี่ย
อืม เนี่ยค่ะดิฉันกำลังจะถามอาจารย์เหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายด้วยการปั้นหลักฐานเป็นเท็จขึ้นมาหรือกำหนดพยานเนี่ยเป็นตัวบุคคลเนี่ยนะครับไปจ้างใครมาก็ได้นะครับเรามาให้การต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งในทางความเป็นจริงเห็นไหมว่าปรากฏว่ามีผู้ในตอนหลังนี่นะครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องคดียุบพรรคไทยรักไทยตอนก่อนนะครับ
ก็มีการมาสืบสาวราวเรื่องก็บอกว่ามันเหมือนมีนางนกต่อมีการจ้างกัน
มีการจ้างกันมาก่อน มีการจ้างกันมาก่อนอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการสร้างฉากสร้างหลักฐานกันมาอย่างนี้นะครับแต่กฎหมายข้อนี้นะครับมันเอามาป้องกันการกระทำใส่ร้ายแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าถ้ากกต.กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ในความเที่ยงธรรมแท้จริงนะครับตรงนี้อันตรายตรงนี้อันตรายแท้ที่จริงแล้วเนี่ยกรณีคุณยงยุทธเนี่ย
อืมต้องมีความเป็นกลางพอสมควรใช่ค่ะ
มันเบากว่ากรณี อีกกรณีหนึ่งนะครับไม่ต้องไปพูดถึงเขาแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
จับได้คาหนังคาเขาเลยแล้วเงินจำนวนมากนะฮะ
อืม ค่ะ
ที่คุณยงยุทธโดนนี่ก็แค่ประมาณรู้สึกประมาณ10,000 บาทนั่นแหละ
อืม
บอกว่าแต่ว่าเขาก็มีหลักฐานมีพยานว่าเป็นคน
อืม
มาพบอะไรต่างๆนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยนะครับในอีกทางหนึ่งเนี่ยมีผู้สมัครคนหนึ่งถูกจับได้คาหนังคาเขาเลยแล้วก็มีเงินสดอยู่ในมือด้วยนะครับแต่ก็รอดไปได้
ค่ะ อืม แต่ก็รอดไปได้ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากรณีคุณยงยุทธเนี่ยมันโยงไปถึงพรรคไทยรักไทย
อืม
พรรคพลังประชาชนใช่ไหมครับแล้วก็พรรคพลังประชาชนเนี่ยเป็นรัฐบาลอยู่ในขณะนั้น
พรรคพลังประชาชนค่ะ อืม
เป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นทั้งคณะรัฐมนตรีในขณะนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันอันตราย
อืม
มากกฎหมายเนี่ยนะครับ มันเข้มงวดก็จริงแต่ในทางอีกทางหนึ่งเนี่ยนะมันก็เปิดช่องให้มีการกลั่นแกล้งกันได้ง่ายแล้วการกลั่นแกล้งกันในลักษณะเช่นนี้มันทำลายชาตินะฮะลองคิดดูดิครับว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยมีจำนวนเป็นคนเป็น10
ค่ะ อืม
ล้านเลยฮะไปลงคะแนนให้เห็นไหมครับแล้วก็มีสสในสภาทั้ง
อืม
200-300 คน ใช่ไหมครับไอ้บทจะถูกยุบพรรคก็ยุบกันง่ายๆแล้วบทจะ
อืม
เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกันง่ายๆในที่สุดก็การว่านึกว่าจะล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนก็ล้มกันง่ายๆ
อืม
แล้วก็นึกว่าจะมีการเปลี่ยนขั้วสลับข้างกันเพียงชั่วข้ามคืนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็อีอ๋ออยู่กับฝ่ายนี้อยู่ดีๆนะครับเพียงไม่กี่วันก็ไปอีอ๋อไปกอดเอวกอด
อืม ค่ะ
รัฐกับอีกฝ่ายหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลกันในค่ายทหารนี่สิ่งต่างๆเหล่านี้คือความวิปริตในทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เกิดมาจากตัวบทกฎหมายหรอกครับแต่มันเกิดมาจากพฤติกรรมของคนที่เกี่ยวข้องกับวงการของอำนาจ
คือตัวบุคคลน่ะล่ะ
คือมันสุกๆดิบๆนะฮะหลัง
ค่ะ
19 กันยายน 2549 เป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะ
จะว่ามันเป็นประชาธิปไตยแท้มันไม่ใช่เพราะมันสุกๆดิบๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสุกไปเลยมันก็ไม่สุกแต่ว่าดิบไปเลยมันก็ไม่ดิบ
อืม
มันสุกๆดิบๆไอ้ อะไรก็ตามนะฮะอาหารก็เหมือนกันนะฮะสุกๆดิบๆนะฮะข้าวที่มันสุกๆดิบๆเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วมันก็มีคนที่มีเจตนาที่จะเอาไปใช้เพื่อหวังผลในการทำลาย
อืม ค่ะ
คู่ต่อสู้ในทางการเมืองของตัวเนี่ยมันง่ายนิดเดียวนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้กฎหมายเนี่ยนะครับถึงแม้มันจะเข้มงวดกวดขันยังไงก็ตามถ้าใช้บังคับโดยไม่มีสองมาตรฐานใช้บังคับโดยความเที่ยงธรรมแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญของกฎหมายแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าผู้ใช้บังคับเนี่ยมีเจตนาหรือว่ามีเบื้องหลังอยู่หรือว่ามีใครหนุนหลังอยู่
อืม
นะฮะชักใยโยงใยอยู่ข้างหลังอยู่นะครับเพื่อกระทำการอันเป็นการที่ไปทำลายหรือทำร้ายฝ่ายตรงข้ามในทางการเมือง
อืม
หรืออีกทีหนึ่งที่มันร้ายไปกว่านั้นก็คือต้องการที่จะเปลี่ยนขั้วสลับข้างกันเลยว่าเอาอำนาจแย่งอำนาจกันมาอย่างที่ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่ามันคือการปล้นอำนาจแต่ว่าเป็นการปล้นอำนาจในโดยใช้วิถีทางโดยกระบวนการของกฎหมาย
อืม
แท้ที่จริงแล้วกฎหมายมันเป็นเรื่องดี นะฮะแต่ว่าการใช้บังคับกฎหมายกับการตีความกฎหมายก็ดีนะครับการตีความกฎหมายเนี่ยคนคนเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าคนคนนี้บอกว่าทำผิดแล้วนี่นะครับถ้าไปถึงคนที่ก็ตีความกฎหมายเขาบอกไม่ผิดก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับการตีความกฎหมายการใช้ดุลพินิจเนี่ยนะครับมันต้องไม่เป็นไปตามอำเภอใจแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าต้องยึดหลักประชาธิปไตยแล้วก็ยึดความยุติธรรม
อืม ค่ะ
เข้าไว้ อันนี้มันจะเป็นปัญหาต่อไปนะครับถ้ามันยังเป็นช่องว่างช่องโหว่อยู่อย่างนี้นะครับต่อให้มีการเข้มงวดกันแค่ไหนก็แล้วแต่ต่อให้มีการตรวจสอบกันขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าองคาพยพของกระบวนการในทางการเมืองเนี่ยมันยังวิปริต
ค่ะ อืม ค่ะ
หรืออย่างที่เรียกกันว่าวันสุกๆดิบๆอย่างนี้นะครับสักวันหนึ่งเนี่ยฮะมันจะก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายอลหม่านกันไปหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ในความเป็นจริงเนี่ยคำว่ากฎหมายก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการเหนี่ยวรั้งการใช้อำนาจตามอำเภอใจถูกไหมคะอาจารย์แต่ว่าสิ่งในช่วงที่เราเห็นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามีการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์
ครับ
ในเหตุผลทางด้านการเมืองมากกว่า
ในการทำลาย บ่อนทำลายฝ่ายตรงข้ามมากกว่ามันก็เป็น
ค่ะ นั่นแหละค่ะก็ทำให้เราได้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยทุกวันนี้ก็ต้องมองว่ามีการนำกฎหมายมาเล่นแร่แปรธาตุกัน
ทางการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้พูดอยู่เสมอนะครับว่าไอ้บรรดากฎหมายที่มันเกิดขึ้นมาหลังการปฏิวัติ
นะคะ
19 กันยายน 2549 เนี่ยนะครับตั้งแต่รัฐธรรมนูญเลย
ค่ะ
ตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 50 ตั้งแต่ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับต่างๆนะครับรวมทั้งในบทเฉพาะกาล
ค่ะ
ของรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยนะครับ มันเป็นกระบวนการนะฮะที่ได้ถูกกำหนดโดยคณะรัฐประหารซึ่งเขามีเป้าหมายชัดเจน
ค่ะ
ต้องการที่จะกวาดล้าง
อืม
นะฝ่ายตรงข้ามในทางการเมืองแต่ที่ฝ่ายตรงข้ามในทางการเมืองคือใครครับก็คือคนที่ถูกโค่นล้ม
ค่ะ อืม
จากผู้ดีคำว่าผู้ดีในที่นี้ก็คือคนที่มาจากครรลองที่ถูกต้องก็คือมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
อืม ค่ะ
ต้องกลายเป็นผู้ร้าย
ค่ะ
ใช่ไหมครับโดยการถูกจี้ถูกบังคับโดยใช้กำลังโดยใช้อาวุธเข้ามาที่เรียกกันว่าการปฏิวัติรัฐประหารแล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะครับคณะผู้ก่อการรัฐประหารเนี่ยนะครับก็กำหนดตัวเลยบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
คนที่เป็นผู้ร้ายก็คือบรรดาคนที่ถูกโค่นล้มไปจากอำนาจนี่นะครับ
อืมอืม
ทั้งที่เขาควรจะเป็นผู้ดีเพราะเขามาจากการเลือกตั้งของประชาชน
อืม
แต่ว่าผลจากการปฏิวัติรัฐประหารคนที่ก่อการรัฐประหารรวมทั้งผู้ที่สมรู้ร่วมคิดกันคนที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังไปได้ผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยก็เลยตั้งตัวเองเป็นผู้ดี
อ
นะฮะตั้งตัวเองเป็นผู้ที่ไปคุมกฎนะแล้วก็ออกกฎต่างๆมาเนี่ยนะครับในลักษณะที่เป็นเหมือนกับเป็นการช่องทางเป็นช่องทางที่จะไปทำร้าย
ืม อืม พอคนเขารับไม่ได้คนที่ออกมาฝ่าฝืนก็หาว่าเขาเป็นผู้ร้ายไป
ฝ่ายตรงข้าม นะ ใช่ครับนะบอก
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะก็เป็นการพูดถึง
นะ
บทลงโทษนะคะภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะ
เพราะฉะนั้นขอสรุปอีกนิดหนึ่งนะครับว่าไอ้จากที่ได้พูดมาทั้งหมดนี่นะครับมันแสดงว่าไอ้กฏกติกาต่างๆที่มันเกิดขึ้นหลังจากการรัฐประหาร 2549 นี่นะครับมันสมควรที่จะได้รับการปรับปรุงแก้ไขในอนาคต
อืม ค่ะ
นะถ้าประชาชนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี่นะครับก็ได้เลือกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะฮะที่มีแนวทางประชาธิปไตยชัดเจนแล้วก็มีเจตนารมณ์นะฮะที่ต้องการที่จะไปปรับปรุงแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
คือใช้คำว่าแก้ไขนะครับแก้ไขสิ่งต่างๆที่มันไม่ถูกต้องนะครับให้มันถูกต้องซะ
อืม
นะฮะมันก็จะเป็นเรื่องของอนาคต
อืม
นะฮะมันต้องได้รับการแก้ไขครับเพราะว่ากฏกติกาแบบนี้มันเป็นช่องโหว่ฮะมันเป็นช่องทางที่จะทำให้ฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปทำลายฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายๆ
อืม ค่ะ ก็อย่างที่หลายฝ่ายออกมาพูดนะคะว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 เนี่ยเป็นฉบับที่เรียกว่าสร้างปัญหาทางด้านโครงสร้างของสังคมไทยมากที่สุดก็เลยมีการเรียกร้องให้นำรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 กลับมาใช้ซึ่งมองว่าเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริง
คือสรุปแล้วเนี่ยนะฮะทั้ง
ค่ะ
4กลุ่ม
ค่ะ
นะมันไม่ใช่เฉพาะรัฐธรรมนูญปี 50 เท่านั้นนะทั้ง 4 กลุ่มคือเริ่มตั้งแต่ไอ้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเลยอันนั้นนะเป็น
อืมค่ะ
masterpiece เลย
เป็นต้นแบบเลย
นะเป็นต้นแบบเลยนะฮะเป็นเหมือนกับเป็นลายแทงที่จะกำหนดอนาคต
ค่ะ อืม
ความเป็นไปของประเทศ
เพื่อไปถึงเป้าหมายหนึ่งของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
นะครับ แน่นอน ที่เรียกว่าบันได4ขั้น5ขั้นอะไรนั่นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งบรรดาประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับต่างๆนะฮะรวมทั้งรัฐธรรมนูญปี
อืมค่ะ
50 อย่างที่คุณปรีนปางว่าแล้วก็ที่ร้ายที่สุดก็คือบทเฉพาะกาล
ค่ะ อืม
เอาแค่มาตราเดียวครับมาตรา 309 นี่ก็แย่แล้ว
ค่ะเมื่อกี้ฟังอาจารย์พูดเรื่องของแผนบันไดสี่ขั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดเรื่องนี้เพราะมีการจุดประเด็นเรื่องของแผนบันไดสี่ขั้นขึ้นมาอีกแล้วค่ะอาจารย์แต่คราวนี้เนี่ยเป็นการจุดประเด็นว่าเป็นแผนบันไดสี่ขั้นที่เกิดขึ้นจากฟากฝั่งของพรรคเพื่อไทยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาฟังอาจารย์
นะ
kaninboonsuwan ให้มุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ